สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม ซี อาร์ ไอ ไม่รู้เหมือนกัน Attack ที่รู้อยู่แค่เนี้ย แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เล่นเกมยิงปืน อันนี้กลายเป็นเลเวลสูงสุด อันนี้กลายเป็นเลเวลต่ำสุด ที่แรกอันนี้เลเวลสูงกว่า งั้นเรามาเล่นมาเก็บใหม่แล้วกัน มา คิดว่าเราจะคิวไปได้กี่ตัว ไม่รู้ น่าจะเก้านาทีก็พอแล้วมั้ง ยังต่ำยังต่ำ นั่นไง มันเก่าอีกต่างหาก โน่ ต้องปลอมเป็นเซียนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ อืม โอ้ย กระตุกกระตุกกระตุก โอ้ย เป็นไรเนี่ย มันอยู่ใส่ โอ้ย เกือบตาย เหลือสิบสามเรือ ผมว่าแค่ตาเดียวก็น่าจะพอแล้วแหละ ปืนกระจอกก็ชนะได้ แค่คนมีปืนแค่ เอ เค สี่สิบเจ็ด เท่านั้น เรียบร้อย คิวได้ไปสามตัว อุ๊ย เข้าเต็มเต็ม โอ๊ย ใครยิงกันบ้างวะเนี่ย มีสองสู้กับสามเนี่ยนะ เอะ ตายจนได้ มาดูดิสองต่อสามมันใครจะสู้ไหววะเนี่ย แสดงว่ามีคนไทยเล่นอยู่ด้วย จุดประจุดจุด จุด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  ทุย โดนไม่โดนไม่โดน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 เรียบร้อยเฮดช็อต เขียนขี้มือใครไม่ได้เลยหรือ โหด้านหลังครับพี่ มีคนจีนมาเล่นด้วยนะ โอ้โหโอ้โห ไปซะ ขนาดยังไม่ได้อัพเลเวลเลยนะเนี่ยเวลหนึ่งอยู่เลย เก่งเก่งเก่ง กำลังเดินอยู่งง อะไรวะเนี่ย เออไม่ธรรมดาเลยนะทุกคนเนี่ย เดี๋ยวมานะครับ มาใหม่ อาจจะมีเสียงอะไรปนมาหน่อย ไปซะ เสียงทีวีชัดๆ โอ้ย โอ้ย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 อ่ะอ่ะโยโยโย บูมเทพศาสตร์ กินสมาธิ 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 กูแบตตลอดเลยเดี๋ยวแบตหมด ชบปะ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 
ห้าพันมิลลิกรัม ญี่ปุ่น และสารสกัดจากซีบัคธอร์น
ยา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  ที เอส ก็อยู่แล้ว ที เอส ก็อยู่กับ ที เอช ถอยถอยถอยยาวถอยยาว ถอยยาวเลยทีเดียว เจอละ หนูต้องแก้แค้น อุ้ย เอ๊ะ ถ้าคลิปตัดไปเมื่อไหร่ผมก็ไม่รู้นะ ขี้เกียจมาไล่ตัดต่อ
เลือดมังกร สิงห์ จันทร์ถึงศุกร์ สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที
จะเป็นโล่ให้นะเนี่ย เร็วๆๆๆอีกไม่กี่ตัวอีกไม่กี่ตัว แบตจะหมดยัง จบ ตาเดียวก็พอแล้ว บ๊ายบาย คนที่มาดูเกมนี้นะครับ เล่นกันด้วยนะ บ๊ายบาย